ด่วน 45 จังหวัดรับมือพายุฝนฟ้าคะนอง ระวังลมกระโชกแรงวันนี้ 3 พฤษภาคม 2568 ไทยตอนบนมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึก การกระจายตัวของฝนอยู่ราวๆ 30-60% ของพื้นที่ ระวังลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนมากในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี กาญจนบุรี สระบุรี ราชบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส